สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องอเจ้าพระเครื่องนะคะ วันนี้หนูก็มีพระสวยๆหลากหลายรายการนำมาแบ่งปันให้พี่ๆทุกท่านได้รับชมกันอีกเช่นเคยนะคะสำหรับ อี พี นี้นะคะจะอยู่ที่รายการละ สามร้อย บาททุกรายการเลยค่ะพี่ๆขาชื่นชอบรายการไหนนะคะ ปิดด่วนโทรหาหนูได้เลย หรือว่าติดต่อช่องทางไลน์ขอดูรูปเพิ่มเติมได้เลยนะคะ บริการจัดส่งให้ฟรีค่ะ เก็บปลายทางจะเพิ่ม ห้าสิบ บาทนะคะ ชื่นชอบรายการไหนแจ้งหนูได้เลยค่ะ สามารถขอรูปเพิ่มเติมได้นะคะ ช่องทางการติดต่อของอเจ้าพระเครื่องนะคะ พี่ๆขา ศูนย์ เก้า ห้า สาม สอง ศูนย์ แปด หก หก แปด นะคะ หรือจะสแกน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นบนหน้าจอตอนนี้ได้เลยนะคะ พี่ๆขาหนูส่งของทุกวันนะคะ พี่ๆขายินดีบริการพี่ๆทุกท่านเลยค่ะ ก็ชื่นชอบรายการไหนแจ้งไว้ก่อนได้เลยค่ะ เผื่อว่าชอบรายการเดียวกันนะคะ ขออนุญาตให้พี่ๆท่านแรกก่อนนะคะ เดี๋ยววันนี้เราไปเริ่มกันเลยนะคะ พี่ๆขารายการละ สามร้อย สี่ รับ สี่ รายการขึ้นไปจะอยู่ที่ หนึ่งพัน บาทนะคะ พี่ๆขาขออนุญาตเปิดที่รายการนี้ค่ะ พระสมเด็จสวยๆนะคะ เดี๋ยวหนูซูมให้ดูใกล้ๆค่ะ รายการนี้เป็นรายการที่หนึ่งนะคะ เป็นพระสมเด็จค่ะพี่ๆขาสวยมากๆเลยนี่ค่ะ รายการที่หนึ่งนะคะ เลี่ยมกรอบอย่างดีนะคะ พี่ๆสามารถขอดูรูปเพิ่มเติมหนูได้นะคะ ต่อไปค่ะ รายการที่สองนะคะ นี่เลยค่ะพี่ๆขาเหรียญเก่าๆสวยๆค่ะ หลวงพ่อมุ้ยนะคะ พี่ๆนี่เลยค่ะ ดูกันใกล้ๆชัดๆแบบนี้เลย รายการนี้รายการที่สองนะคะ ด้านหลังค่ะพี่ๆขาหลังยันเสาห้า รายการนี้ปีสองห้าหนึ่งหกนะคะ หลวงพ่อมุ้ยวัดดอนไร่ค่ะ สามชุกสุพรรณบุรี ต่อไปรายการที่สามค่ะ นี่ค่ะพี่ๆขาเก่าๆสวยๆค่ะ หลวงพ่อพานค่ะ รายการนี้รุ่นที่หนึ่งนะคะ รายการที่สามค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็ด้านหลังนะคะ วัดเฉลิมราชนะคะ บ้านโป่งกระสังค่ะพี่ ปีสองห้าหนึ่งเก้านะคะ พี่ๆขานี่เลยค่ะ รายการที่สาม ต่อไปรายการที่สี่นะคะ พี่ๆขานี่เลยค่ะ รูปหล่อนะคะ โบราณ พระอาจารย์วิบูลย์นะคะ รายการนี้เลี่ยมกรอบเรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ เป็นรายการที่สี่ค่ะ เก่าๆเลยค่ะ สวยงามมากๆค่ะ รายการนี้ค่ะ ด้านหลังนะคะ พี่ๆขาระบุปีสองห้าศูนย์แปดนะคะ รายการนี้รายการที่สี่ ต่อไปรายการที่ห้าค่ะพี่ๆค่ะ เหรียญหล่อเก่าๆสวยๆนะคะ นี่ค่ะหลวงพ่อคูณนะคะ เลี่ยมกรอบอย่างดีค่ะ รายการที่ห้านะคะ รายการนี้ หลังยันแบบนี้เลยค่ะ หลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่นะคะ เป็นรุ่นเหลือกินเหลือใช้นะคะ รายการนี้เป็นรายการที่ห้า ต่อไปรายการที่หกค่ะ นี่เลยสวยงามมากๆค่ะ หลวงปู่หมุนนะคะ พี่ๆขา เหรียญเก่าๆเลี่ยมกรอบเรียบร้อยนะคะ สำหรับรายการนี้ค่ะ นี่ค่ะ ด้านหลังนะคะ เป็นพรหมทรงครุฑแบบนี้ค่ะ หลวงปู่หมุนวัดบ้านจาน จังหวัดศรีสะเกษนะคะ พี่ๆขา เลี่ยมกรอบเรียบร้อยแล้วนะคะ รายการนี้รายการที่หกค่ะ ต่อไปรายการที่เจ็ดค่ะ นี่เลย เหรียญเจ้าสัวสวยๆนะคะ พี่ๆขารายการนี้รายการที่เจ็ดค่ะ นี่เลยค่ะ รายการที่เจ็ดนะคะ เก่าเก็บสวยงามมากๆค่ะ นี่ค่ะ ด้านหลังยันชัดๆแบบนี้เลยค่ะ รายการที่เจ็ดนะคะ ต่อไปรายการที่แปดค่ะ นี่ค่ะ รูปหล่อนะคะ หลวงพ่อเงินวัดบางคลานค่ะ จังหวัดพิจิตร เก่าๆเลี่ยมกรอบอย่างดีนะคะ รายการนี้รายการที่แปดค่ะ สวยๆเลยนะคะ พี่ๆค่ะ รายการนี้ นี่ค่ะ หนูให้ดูด้านหลังนะ ชื่นชอบรายการไหนสามารถขอรูปเพิ่มเติมหนูได้นะ ยินดีบริการพี่ๆทุกท่านเลยค่ะ ต่อไป รายการที่เก้าค่ะ เก่ามากๆค่ะพี่ๆค่ะ ดูเนื้อดูมวลสารได้เลยนะคะ หลวงพ่อทวดนะคะ รายการนี้น่าจะเป็นเนื้อว่านนะคะพี่ๆค่ะ เลี่ยมกรอบเก็บไว้อย่างดีค่ะ รายการที่เก้า นี่นะคะ สามารถขอดูรูปเพิ่มเติมหนูได้นะคะ ด้านหลังค่ะ ต่อไปรายการที่สิบค่ะ นี่ค่ะ สวยๆเลยค่ะพี่ๆค่ะ พระกริ่งหลวงปู่หมุนนะคะ รายการนี้รายการที่สิบค่ะ สวยมากค่ะนี่นะคะ ด้านหลังค่ะ หลวงปู่หมุนวัดบ้านจานนะคะ จังหวัดศรีสะเกษ ด้านล่างจะเป็นยันหลวงปู่นะคะพี่ๆค่ะ รายการนี้รายการที่สิบค่ะ ต่อไปรายการที่สิบเอ็ดนะคะ นี่ค่ะ เมตตามหานิยมค่ะพี่ๆค่ะ หลวงพ่อโสธรนะคะพี่ๆค่ะ รายการนี้ปีสองห้าห้าแปดค่ะ พี่ๆได้ทั้งสององค์แบบนี้นะคะ เก่าเก็บสวยๆเลย รายการนี้รายการที่สิบเอ็ด เดี๋ยวหนูออกจากกล่องให้ดูใกล้ๆนะคะ นี่ค่ะ รายการที่สิบเอ็ด ได้ทั้งสองเหรียญแบบนี้นะคะ พี่ๆขาจัดส่งพร้อมกล่องแบบที่ได้มาเลย หลวงพ่อโสธรสวยมากค่ะ พี่ๆขานี่เลยค่ะ ให้ดูด้านหลังนะคะ ทั้งสององค์เลยนี่ค่ะ รุ่นเมตตามหานิยมค่ะ รายการที่สิบเอ็ด ต่อไปรายการที่สิบสองค่ะพี่ๆขา หลวงพ่อปานค่ะ นี่เลยค่ะ พิมพ์ขี่ไก่นะคะ เนื้อดินสวยๆเลี่ยมกรอบอย่างดีนะคะ รายการนี้รายการที่สิบสองค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็ด้านหลังนะคะ ต่อไปรายการที่สิบสามนะคะ พี่ๆขา นี่เลยค่ะพี่ขา เหรียญสวยๆค่ะ หลวงปู่ทองอยู่นะคะ รายการนี้รายการที่สิบสามค่ะ เลี่ยมกรอบใสๆสวยงามมากๆค่ะพี่ๆขานี่เลยค่ะ หลวงปู่ทองอยู่รายการที่สิบสาม เลี่ยมกรอบอย่างดี ปีสองห้าสองหนึ่งนะคะ รายการนี้ค่ะ วัดหนองพระองค์จังหวัดสมุทรสาครนะคะ ต่อไปรายการที่สิบสี่ค่ะ นี่เลยค่ะ เหรียญสวยๆนะคะ ลงยาเรียบร้อยค่ะ รายการนี้ลงยาแดงนะคะ หลวงพ่อเกษมเขมโกนะคะ พี่ๆขา รายการที่สิบสี่ค่ะ หนูให้ดูด้านหลังนะคะ รุ่นบารมีแปดสามนะคะ พี่ๆขา หลวงพ่อเกษมเขมโก ต่อไปรายการที่สิบห้าค่ะพี่ๆขา นี่เลยค่ะ สวยมากพี่ๆขานี่ค่ะ หลวงพ่อสุดนะคะ วัดกาหลงค่ะพี่ๆขา สมุทรสาครนะคะ รายการนี้เก่าๆสวยๆเลยค่ะ เลี่ยมกรอบแบบนี้นะ รายการนี้เป็นรายการที่สิบห้านะคะ นี่ค่ะ หลังยันสวยๆนะคะ ปีหนึ่งห้านะคะ รายการนี้ค่ะ หลวงพ่อสุดวัดกาหลง ต่อไปรายการที่สิบหกค่ะ นี่ค่ะ รูปหล่อองค์ลอยสวยๆแบบนี้เลยค่ะ รายการนี้หลวงปู่โต๊ะนะคะ พี่ๆขาวัดประดู่ฉิมพี องค์ลอยสวยๆ ตรงนี้จะมียันนะคะ สวยงามมาก รายการที่สิบหกค่ะ นี่ค่ะ ตรงนี้จะมีพอปอนะคะ หนูไม่แน่ใจว่าความหมายคืออะไรนะคะ สำหรับรายการนี้ปี สองพันห้าร้อย ค่ะ หลวงปู่โต๊ะนะคะ ด้านล่างค่ะ เป็นรายการที่สิบหกนะคะ ต่อไปรายการที่สิบเจ็ดค่ะ นี่เลยค่ะ สวยๆเลยค่ะ รายการนี้นะคะ หลวงปู่เอี่ยมวัดหนังค่ะพี่ๆค่ะ สวยมาก แล้วเลี่ยมกรอบเรียบร้อยแล้วนะคะ รายการนี้รายการที่สิบเจ็ดค่ะ นี่ค่ะ เก็บในกรอบอย่างดีนะคะ รายการนี้นะคะ หนูไม่แน่ใจปีนะคะพี่ๆค่ะ แล้วก็นี่ค่ะ ยันหลวงพ่อค่ะ หลวงปู่เอี่ยมค่ะ ต่อไปรายการที่สิบแปดค่ะ นี่ค่ะ รูปหล่อสวยๆ อีกหนึ่งองค์นะคะ หลวงพ่อโสธรนะคะ เป็นรูปหล่อองค์ลอย แล้วเลี่ยมกรอบอย่างดีค่ะ องค์พระด้านในเก่ามากๆนะคะ รายการที่สิบแปดค่ะ ด้านหลังนะคะ ปีสองห้าสี่สามค่ะพี่ๆขา นี่เลย เลี่ยมกรอบอย่างดีเลยนะคะ รายการนี้ ต่อไปรายการที่สิบเก้าค่ะ นี่ค่ะ เก่าๆสวยๆนะคะ ด้านนี้นะคะ ด้านหน้าหลวงพ่อทวดวัดช้างให้นะคะ แล้วก็ด้านหลังค่ะพี่ๆค่ะ หลวงปู่ทิมค่ะ เก่าๆเลยค่ะ รายการนี้รายการที่สิบเก้านะคะ หลวงปู่ทวด หลวงปู่ทิมนะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบค่ะ นี่ค่ะพี่ๆขา หลวงพ่อกวยนะคะ วัดโฆสิตาราม รายการนี้รายการที่ยี่สิบค่ะ สวยงามมากๆเลยค่ะนี่นะคะ แล้วก็ด้านหลังนะคะ เป็นหนุมานปีสองห้าสองหนึ่งนะคะพี่ๆขารายการที่ยี่สิบค่ะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบเอ็ดนะคะพี่ๆขา นี่ค่ะ เหรียญหลวงพ่อแดงค่ะพี่ๆค่ะรายการนี้นะ รายการที่ยี่สิบเอ็ดหลวงพ่อแดงค่ะ ค่อนข้างเก่านะคะ หนูไม่แน่ใจว่าปีพศอะไรนะคะพี่ๆค่ะรุ่นนี้นะคะ ด้านหลังยันค่ะ นี่ค่ะ สองห้าหนึ่งสามค่ะพี่ๆค่ะหลวงพ่อแดงนะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบสองค่ะ พระปิดตาค่ะพี่ๆขา เก่าๆสวยงามมากๆ เลี่ยมกรอบเรียบร้อย รายการนี้นะคะ รายการที่ยี่สิบสอง แล้วก็ด้านหลังจะมียันแบบนี้นะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบสามค่ะ นี่เลยค่ะ หนูไม่แน่ใจว่าเรียกถูกต้องไหมนะคะ น่าจะเป็นหนุมานนะคะ รายการนี้ค่ะ นี่ค่ะ รายการที่ยี่สิบสาม สวยๆเลยนะคะ ของเก่าของสะสมรายการนี้ค่ะ ด้านล่างนะคะ รายการที่ยี่สิบสาม ต่อไปรายการที่ยี่สิบสี่ค่ะ เหรียญพระพุทธชินราชค่ะ รายการนี้ค่ะ เลี่ยมกรอบอย่างดีนะคะ รายการที่ยี่สิบสี่ รายการนี้ปีสามแปดนะคะ พี่ๆค่ะ หลวงพ่อพระพุทธชินราชรายการที่ยี่สิบสี่ค่ะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบห้าค่ะ นี่เลยค่ะ สวยๆเลยหนูให้ดูก่อนนะ ด้านนอกค่ะพี่ๆค่ะ พระกริ่งพุทโธนะคะ หลวงปู่โตะนะคะ วัดประดู่ฉิมพี รายการนี้ปีสองสี่นะคะ นี่นะ หนูเปิดให้ดูด้านในใกล้ๆค่ะ สวยมากค่ะพี่ๆค่ะ รายการนี้เก็บไว้พร้อมกล่องนะคะ ส่งให้พี่ๆแบบนี้เลยค่ะ รายการที่ยี่สิบห้า นี่นะคะ ด้านหลังจะเป็นตอกยันแบบนี้นะคะ แล้วก็ด้านล่างค่ะ เป็นรายการที่ ยี่สิบห้า ส่งให้พร้อมกล่องแบบนี้เลยนะคะ พี่ๆขา นี่นะคะ ต่อไปรายการที่ ยี่สิบหก ค่ะ นี่เลยค่ะ เลี่ยมกรอบสวยๆ หลวงพ่อทวดวัดช้างให้ค่ะ รายการที่ ยี่สิบหก ค่ะ กรอบทองแบบนี้เลยนะคะ รายการที่ ยี่สิบหก สวยมากนี่ค่ะ เหรียญหลวงพ่อค่อนข้างเก่าเลยนะคะ นี่ค่ะ ดูจากตรงนี้นะคะ ตรงขอบ แล้วก็ด้านหลังค่ะ หลวงปู่ทิมค่ะ นี่เลย หลวงปู่ทวด หลวงปู่ทิมนะคะ รายการนี้รายการที่ ยี่สิบหก ต่อไปค่ะพี่ๆค่ะ รายการที่ ยี่สิบเจ็ด นะคะ นี่เลยค่ะ พระไพโรจน์นะคะ วุฒาจารย์ วัดสวนส้มนะคะ รายการนี้รายการที่ ยี่สิบเจ็ด ค่ะ ให้ดูองค์พระเก่าๆข้างในนะคะ เลี่ยมกรอบแล้วนะ รายการนี้อย่างดีเลยค่ะพี่ๆค่ะ ปี สองห้าศูนย์หนึ่ง ค่ะ วัดสวนส้มค่ะ หลังยันหลวงพ่อนะคะ ต่อไปรายการที่ ยี่สิบแปด ค่ะ นี่ค่ะพี่ๆค่ะ พร้อมกรอบแบบนี้นะคะ พระธรรมมุนีค่ะ หลวงพ่อแพรนะคะ เก้าสี่ ค่ะ นี่เลยค่ะ รายการนี้รายการที่ ยี่สิบแปด นะคะ กรอบเลทอย่างดีเลยนะ รายการนี้นะคะ พี่ๆขา สวยงามมากๆนะคะ แล้วก็ด้านหลังอีกด้านหนึ่งจะเป็นแบบนี้ค่ะ ต่อไปรายการที่ ยี่สิบเก้า ค่ะ นี่ค่ะพี่ๆขา หลวงปู่หงส์พรหมปัญโยนะคะ รายการนี้รายการที่ ยี่สิบเก้า เลี่ยมกรอบอย่างดีเลยค่ะพี่ๆขาสวยมากองค์นี้นะคะ รายการที่ ยี่สิบเก้า ค่ะ นี่ค่ะ รุ่นที่หนึ่งนะคะพี่ๆขา ต่อไปค่ะ รายการที่ สามสิบ ค่ะ นี่ หนูได้ของเก่าของสะสมมาอีกหนึ่งรายการนะคะ นี่เลยค่ะ ตะกรุดเก่าๆนะคะ เลี่ยมกรอบเรียบร้อยค่ะ ตรงนี้นะคะ หนูจะให้ดูใกล้ๆ นี่ค่ะ จะมีตรงนี้ ไม่แน่ใจนะคะ ถ้าเป็นส่วนมากถ้าเป็นวัตถุโบราณ มงคล เครื่องรางของขลังนะคะพี่ขา หนูจะไม่ค่อยมั่นใจนะคะ เพราะว่าจะไม่มีบอกชื่อบอกนามหลวงพ่อเหมือนรายการที่เป็นเหรียญนะคะ รายการนี้รายการที่ สี่สิบ ค่ะ เก่าๆสวยๆนะคะ เป็นตะกรุดนะคะ เลี่ยมกรอบอย่างดีเลย นี่ก็เป็นเลสนะคะ สวยๆเลยค่ะ รายการที่ สี่สิบ ค่ะพี่ๆขา ต่อไป ขอโทษนะคะพี่ๆค่ะรายการที่สามสิบนะ หากมีรายการไหนที่หนูแจ้งลำดับสลับผิดไปหรือ แจ้งไม่ถูกต้องพี่ๆท้วงหนูได้เลยนะคะเผื่อเผื่อบางทีอเจ้าสับสนลำดับนะคะต่อไปรายการที่สามสิบเอ็ดค่ะ พระผงของขวัญค่ะพี่ๆค่ะวัดปากน้ำรุ่นสี่ค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวหนูเอาออกจากกล่องให้ดูใกล้ๆนะคะพี่ๆค่ะสวยมากๆเลยนี่ รายการนี้รายการที่สามสิบเอ็ดนะคะ ด้านหลังยันค่ะพี่ๆขา นี่ค่ะ เก็บใส่กล่องส่งให้ทั้งแบบนี้เลยค่ะสวยๆเลยค่ะรายการที่สามสิบเอ็ด ต่อไปค่ะพี่ๆค่ะรายการที่สามสิบสองนะคะ รายการนี้หนูดูแล้วน่าจะเป็น หลวงปู่เผือกนะคะ รายการที่สามสิบสอง นี่ค่ะ พยายามอยากให้เห็นชัดๆนะคะแต่ว่าเลี่ยมกรอบแล้วเนาะบางทีสะท้อนแสงนิดหน่อยนะคะขอรูปเพิ่มเติมหนูได้เลยยินดีเลยค่ะรายการที่สามสิบสองค่ะหลวงปู่เผือกนะคะวัดกิ่งแก้วค่ะ นี่ค่ะยันหลวงพ่อนะคะ ต่อไปรายการที่สามสิบสามนะคะ สวยมากพี่ๆค่ะ เหรียญสวยๆเลยนะคะหลวงพ่อเกษมเขมโกค่ะเลี่ยมกรอบอย่างดีรายการนี้รายการที่สามสิบสามนะคะ สวยมากๆเลยค่ะ แล้วก็นี่ค่ะด้านหลังนะคะหลวงพ่อเกษมเขมโกรายการนี้ปีสองห้าหนึ่งแปดนะคะ ต่อไปรายการที่สามสิบสี่ค่ะ งดงามมากอีกหนึ่งรายการปีสองห้าสามสี่เลยค่ะพี่พี่ขาหลวงพ่อโสธรนะคะ นี่ค่ะ เลี่ยมกรอบแบบนี้รายการที่สามสิบสี่นะคะกรอบทองฝังเพชรจิวเวลรี่รอบๆสวยๆนะคะแล้วหนูให้ดูด้านหลังค่ะนี่เลย รายการที่สามสิบสี่ค่ะ ต่อไปค่ะรายการที่สามสิบห้าค่ะพี่พี่ขา หนูไม่แน่ใจว่าอันนี้เรียกว่าอะไรค่ะพี่พี่ขา จะหนักๆหน่อยเดี๋ยวขยับให้ดูนิดนึงนะคะ นี่ค่ะ แล้วมียันรอบๆแบบนี้นะคะ เก่าๆเลยค่ะพี่พี่ขาหนักมากๆค่ะ เป็นรายการที่สามสิบห้านะคะ เก่ามากค่ะพี่ๆนี่ค่ะ ต่อไปรายการที่ สามสิบหกค่ะ สวยๆอีกหนึ่งรายการ หลวงพ่อสุดวัดกาหลงค่ะพี่ๆค่ะจังหวัดสมุทรสาครนะคะ รายการนี้เลี่ยมกรอบเรียบร้อยนะคะ สวยงามมากๆค่ะพี่ๆค่ะ รายการที่สามสิบหกนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ด้านหลังนะคะ ปีสองห้าสองหนึ่งนะคะ รายการนี้ ต่อไปรายการที่สามสิบเจ็ดค่ะ นี่เลยค่ะ รูปหล่อองค์ลอยรายการนี้หนูไม่แน่ใจนะคะ หนูลองเขย่าแล้วไม่ได้ยินเสียงกริ่งนะคะ เก่าๆสวยๆนะคะ สวยมากๆเลยนะคะ รายการที่สามสิบเจ็ดค่ะ นี่นะคะ หนูหันข้างให้ดู ต่อไปรายการที่สามสิบแปดค่ะ พี่ๆค่ะ นี่ค่ะ พิมพ์นี้สวยๆอีกหนึ่งรายการนะคะ นี่ค่ะ พี่ๆค่ะ เหรียญเจ้าสัวนะคะ รายการที่สามสิบแปด สวยงามมาก นี่ค่ะ พี่ๆชื่นชอบรายการไหนนะ แจ้งหนูได้เลยนะคะ สามารถแคปหน้าจอขอดูรูปเพิ่มเติมได้เลยนะคะ หนูส่งของทุกวันนะคะ ยินดีบริการพี่ๆทุกท่านเลยค่ะ เพื่อความรวดเร็วแล้วก็ว่องไวเนาะ ของหนูจะใช้บริการไปรษณีย์ไทยนะคะ ต่อไปรายการที่สามสิบเก้าค่ะพี่ๆค่ะ สวยมากค่ะพี่ๆนี่ค่ะ เหรียญเสมาหลวงพ่อ รวยปาสาธิโกค่ะ นี่ค่ะ เลี่ยมกรอบอย่างดีนะคะ องค์พระงดงามมากๆค่ะพี่ๆค่ะ รายการที่สามสิบเก้า แล้วก็ด้านหลังค่ะ วัดตะโกหนูให้ดูใกล้ๆนะคะ นี่ค่ะ ตรงนี้จะมีตอกเลขตอกโค้ดนะคะ หกหกสาม นะคะพี่ๆค่ะ รายการนี้ปีสองห้าห้าเก้านะคะ ต่อไปรายการที่ สี่สิบ ค่ะ นี่ค่ะพี่ๆค่ะ หลวงพ่อทวดนะคะ เหยียบน้ำทะเลจืดเป็นพิมพ์เตารีดแบบนี้ แล้วเลี่ยมกรอบให้อย่างดีค่ะ รายการที่สี่สิบค่ะ นี่เลย สวยมากค่ะ แล้วก็ด้านหลังนะคะ รายการนี้นะคะ น่าจะเป็นออกรุ่นแรกออกวัดบวรนิเวศวิหารนะคะ นะ ตรงนี้จะมีเลขแปดสี่นะคะ พี่ๆขาหนูไม่แน่ใจว่า ตัวเลขนี้หมายถึงอะไรนะคะ หลังยันสวยๆแบบนี้เลี่ยมกรอบเรียบร้อย รายการนี้เป็นรายการที่สี่สิบค่ะ สำหรับ อี พี นี้นะคะพี่ๆขาอเจ้าก็ฝากพี่ๆไว้ทั้งหมด สี่สิบ รายการนะคะ พี่ๆชื่นชอบรายการไหนนะคะ ปิดด่วนโทรหาหนูได้เลย หรือว่าขอรูปเพิ่มเติมทางไลน์ได้เลย หนูส่งทุกวัน ยินดีบริการพี่ๆทุกท่านนะคะ กรณีเก็บปลายทางจะเพิ่มอยู่ที่ ห้าสิบ บาทนะคะพี่ๆขาหากรายการไหนที่หนูแจ้งไม่ถูกหรือลำดับสลับผิดไปก็ต้องขออภัยพี่ๆทุกท่านด้วยนะคะพี่ๆขาฝากพี่ๆที่เข้ามารับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องอเจ้าพระเครื่องไว้ด้วยนะคะพี่ๆขาเวลาที่อเจ้าอัปเดตคลิปใหม่ๆนะคะพี่ๆจะได้ไม่พลาดรับชมก่อนใครเลยค่ะเผื่อว่าหากมีรายการที่ชื่นชอบรายการเดียวกันจริงๆนะคะหนูบอกเลยว่าอยากส่งให้พี่ๆทุกคนนะคะแต่ว่าจำเป็นต้องให้พี่ๆท่านแรกก่อนนะคะก็ชื่นชอบรายการไหนรักษาสิทธิ์โทรหาหนูได้เลยนะคะพี่ๆค่ะ ก็ขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านที่ติดตามรับชมนะคะให้กำลังใจให้คำแนะนำหนูมาตลอดเลยนะคะพี่ๆค่ะฝากอเจ้าพระเครื่องไว้ด้วยนะคะพี่ๆอย่าลืมแคปหน้าจอช่องทางการติดต่อไว้นะคะสำหรับวันนี้นะคะอเจ้าพระเครื่องก็ต้องขอตัวลาพี่ๆไปก่อนแล้วพบกันใหม่ อี พี หน้านะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ